เปลี่ยนมาฮิวตัวเองก่อน
สุกกะยิงพังหมดเลยอะ
ทัน
ว้าว้าว้า
ช่วยด้ว
ว้าว้าว้า
ย ช่วยฉันด้วยค่ะ
โอ้โหแกเลือดแกน้อยมาก
เลือดน้อยดิฉันเป็นหนูน้อยตัวเล็กอ่ะ
แกอดทนไว้นะ อะไรพี่อะไร แกแอบเนียนๆเลยแกแอบเนียนๆเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงกันเหมือนเช่นเคยนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Midnight Ghost Hunt กับพี่ๆพฤษภาอีกแล้วครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
แย่สวัสดีคั
บ
รอบนี้นะคะ
รับ
จากที่ทุกคนได้เห็นภาพเมื่อกี้ไปแล้วนะคะ เราอยู่ในแมปที่เรียกได้ว่าน่ากลัว แล้วก็เป็นความฝันที่น่ากลัวในวัยเด็กของทุกๆคนนะคะ นั่นก็คือแมปสวนสนุกผีสิงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้เนี่ยเราจะแอบเนียนไหมแล้วเราจะหาคนอื่นเขาเจอหรือเปล่า ซึ่งครั้งนี้นะคะ Jubjang ก็จะต้องมาเป็นคนหาก่อนนะคะ เหมือนเดิมครับเป็นปืนไฟเอาเรดาร์ไปพร้อมกับเป็น perk ในการกางวงฮิวให้เพื่อนนะคะ มาแล้วครับผม
อาจจะฉันเอาที่ดูดผีไป
เฮ้ยมันจะถึงแล้วว่ะแก
ไอ้น้องชุบน้องชุบไป
สวนสนุกมันน่ากลัวมากเลยผีพร้อมยังเนี่ยผีเงียบมากเลยนะซ่อนยังไงเนี่ย
กำลังตั้งใจซ่อนเดี๋ยวก็รู้
นั่นแน
ถ้าเกิดซ่อนจะรู้ได้ไงบอสว่าซ่อนอยู่หรือเปล่า
่
มาแล้วครับวู
คือซ่อนแบบ
้
โคตรเนียน
สวนสนุกโคตร
และโคตรอันตราย
อุ้ยโอ้โหโคตรโอ้โหเราจะหาเจอปะเนี่ย
สวย
โหแมปสวยมาก
มาแล้วมาแล้วโอ้โหหายากอะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ตัวคนตัวนี้หน้าเหมือนบอสเลยดูดิ
จริง
เอา
ยิงไปก่อนเลยหนึ่งทีดีกว่า
นี่ ตัวนี้ หน้าเหมือนพี่ทีเลยดูเหมือนนะ
ยิงไปก่อนเลยหนึ่งทีดีกว่า
ไม่เอาไปบูลลี่ไม่เอาไปบูลลี่ตีแม่งเลยให้กัน
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ
เอ๊ะอะไรขยับอ่ะเห็นนะ
เออ
อ๋อ
ทำอะไรกันอะ
โอเคสแกนผมตามหลังเลยผมตามหลังเลย
ไม่บอก
เปิดประตูทำไม
ตามหลังเลย
เฮ้ยแกมีเครื่องสแกนใช่ปะ
เอ้ยไปทำอะไรในรูนั้นน่ะไปทำอะไรในรูนั้นทั้งสาม
ใช่ฉันสแกนอยู่ฉันสแกนอยู่
เฮ้ย
คนน่ะ
อ่า
แล้วทำไมอะครับเราจะทำไมอะครับ
ตาเขาดีขนาดนั้น
พี่ผีมันหลอกผมด้วยอ่ะผีมันหลอก
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมด้วย
มันหลอกว่าอะไรอ่ะ
มันอะไรแฮ
หลอกให้รักป่ะน้อง
บอก่ว่า
เฮ้ย
ผ่านแล้ว
หลอกให้รักให้รออยู่
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเขาขยับอยู่แถวเนี้ยใช่ป่ะเฮ้ย
นั่นนะ นั่นนะ
เนี่ยอยู่แถวเนี้ย
ผีมันล้อหลอกผีมันล้อหลอก
อันแน่
อย่างเงี้ยเดียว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 
โอ้พี่โดนงูรัด
เฮ้ยพี่ทีหัวเราะแสดงพี่ทีอยู่ใกล้ใครสักคนนึง
ผีมันล้อหลอก
แต่แกอยู่ไกลพี่อ่ะพี่บอกเลยเนี่ยอันนี้สลับอยู่เนี่ยแล้วของแม่งโคตรเยอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เนี่ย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 มันพี่ดูผีมันหลอกด้วยเนี่ย
เอ้ ย
ผีมันโคตรล้อหลอก
โอ้ โห
เฮ้ยผีมันแกล้งฉันน่ะ
โคตรน่ากลัว
เอออยู่ไหนอะน่ะของมันเยอะมากเลยอ่ะ
บอกแล้วผีมันล้อหลอก
เกมแบบนี้น่ากลัวว่ะมันมีแบบคือฮารอด้วย
เอ้ยใครเปิดใครเปิดไฟใครเปิดไฟใครเปิดเผาไฟ
เฮ้ย แล้วชั้นสองวะ
ใครเปิดเผาไฟ
โอ้ยชั้นสองชั้นสอง
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
กำลังไป
มันอยู่ในห้องนี้แหละ
กำลังไปฉันกำลังไปฉันกำลังไป
โคตรมัน
เจ๊ฉันตกใจมันมีมือผีด้วย
เออใช่ใช่ใช่มันน่ากลัวไว้แมปเนี้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยตรงนี้ระวังตรงนี้ระวัง
ผีมันโดนไปด้านล่างผีมันโดนไปด้านล่างผีมันโดนไปด้านล่าง
ตรงไหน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 
ผีมันโดนไปด้านล่าง
ใช่เหรอแต่ก็
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอะไรวะ โดนอะไรวะเนี่ย
คือแบบไม่อย่างน่ากลัวเลยอ่ะ
เลือดเหลือน้อยอ่ะใครมีที่ฮิวมั่งอ่ะ
ผีมันโดนไปด้านล่างเนี่ย
แจงมีออร่าฮิวครับมาอยู่ใกล้ๆแจงฮิวได้
ผีมันหนีโอ้โหสาเจอ
เมื่อกี้ผีมันปิดประตูใส่ฉันด้วยมันขังฉันไว้ในห้องผีอ่ะตกใจอ่ะ
โอ้หายากเนี่ย ตรงนี้หาโคตรยากอ่ะ
คน
แต่บอกว่า
ไอ้
ล้อหลอกแต่ว่าผี
มันหายาก
เลว
มันผีชม
จริงนะเอาจริงนะ
อันนี้เรดาร์หาไม่เจอเลยเหรอ
เออหายากจริงหายากจริง
หายากคุณแบบนี้หายากเพราะมันกว้างนะคะ
เนี่ยผีก็ยังมีอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ยผีอะขยับบ้างดิโหแมพหายากขนาดนี้แล้วยัง
ขยับแล้ว
ขยับอยู่แล้วขยับอยู่
จะกลัวอะไรอีกอะเนี่ย
ขับเดินตามตูดอยู่เนี่ย
แล้วเล่นอันใหญ่ด้วย
ไหนอะตามตูดไหนอะไหนอะ
ปิดประตูใส่หน้าไปแล้วรอบนึงอ่ะ
เฮ้ยมัน หาแบบหืม
เดินตามตูดอยู่เนี่ย
ไปเจอเจอเจอหรือเปล่าอ๋อ
เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งไอ้กระเด้งกระเด้งไปอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาปาของใส่เว้ยแสดงว่าเขาน่าจะอยู่แบบ
เออแค่มัน
อืม
มันอยู่ตรงนี้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี
ไหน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 ไห้นลิดเยอะเหรอหึมาปาของเนี่ย
เผา แสงแดดที่แผดเผาเผามัน มายังวะ
เออว่ะหายแล้วเงียบแล้ว
เฮ้ยมันจู๊ไปแล้วมันจู๊ไปแล้วทุกคนมันจู๊ไปแล้ว
ไอ้นี่อยู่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 นี่
อย่าให้ฉันเป็น
เอ
พี่
ไปไหนของมันวะ
ฆ่ามัน
อ
อยู่นี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้
มาเข้ามาห้องผีอีกแล้วโอ้โห
ไปไหนวะ
อืม เนี่ยเดินตามตูดอยู่เนี่ย
เนี่ยปิดประตูใส่
ตูดใครอ่ะ
เดินตามตูดเจเจเนี่ย พี่แจงเนี่ย
ไหนอะโกหกอะคือคุณโกหกอะ
เฮ้ย
ไม่ได้โกหกเดินตามตูดจริง ไม่ใช่ถามพี่ทีดิ
แกไอ อ๋อ แกฉันเจ็บแกฉันเจ็บฉันโดน
ฉันเจ็บเหมือนกันฉันโดนฟันหัวมาด้วยเมื่อกี้
ใช่ใช่เออแกเลือดฉันเหลือ27แล้วแกฮิวฉันหน่อยได้ไหม
มาแกมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้นิ่งนิ่งนิ่ง
เนี่ย ไอที่ถามพี่ทีเดินตามตูดจริงอะ เดินตามตูดจริงอะ
คือนอกจาก
เออเจอเจอเจอนั่นไงนั่นไงนั่นไงเขาวิ่งอยู่แกตรงท่านตรงท่านนี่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 
เอามัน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 ไอ้แฟนเอามันเอามัน
นี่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 วิ่งอยู่วิ่งอยู่ข้างใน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 หายไปแล้ว
เมาส์กลางกดเมาส์กลางแท็กแท็กแท็ก
เนี่ยหายไป่แล้วอ่ะ
อยู่นี
วิ่งลูกวิ่ง
โดดออกไปแล้วโดดออกไปแล้ว
เหนื่อยแล้วว่าหายไวจัง
ไปดิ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 ยิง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 
อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
ยิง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 
นี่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 ตามนี้ เก้าอี้เก้าอี้นี่นี่
เออก็อีกก็อีกข้างในข้าง
เข้ามา
ประตูประตู
ในข้างในข้างใน
25 วิ
ประตูประตูประตูเขาไปไหนแล้ววะ
ข้างใน
ประตูประตูประตู
เฮ้ย
เข้าแล้ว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 
ประตู
เขาล้อหลอกให้เราไปใกล้ๆเขาปะเนี่ย
นี่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้เลย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้โหมันหาของมันเยอะมากอ่ะ
จริงของเยอะจริงทุกคนรวมทุกคนรวมทุกคนรวม
ไอ้นี่ทางนี้นี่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 
รวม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 แกฉัน
ฮัลโหล
ต้องรวมแล้วไม่ทันแล้วครับ7 วิ7 วิ
ฮัลโหล
ไปลงกับตะโก้ไอ้ตะโก้เงียบเลยตะโก้ไม่พูดอะไรเลย
มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
หาเจอมั้งปะเนี่ย
ผมว่าเนี่ยเจอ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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 7 วิ7 วิ7 วิ7
ว้าย
วิ 7วิ7 วิ
ผีมาแล้ว
ว้ามาแล้ว
ฆ่ามัน
มา
เอาดิเอายูนิคอร์นเนี่ยเอายูนิคอร์นเนี่ยล่า
ดู
เนี่ย
ไอยูนิคอร์น
เร็วเร็ว7 วิ7 วิ7วิ 7วิ7 วิ7
ขอทุบหลังหน่อย
วิ7 วิ
มาแล้วนี่ครับตรงนี้นี่นี่นี่
เฮ้ยมันปลอมร่างเป็นผีมันปลอมร่างเป็นผีมันปลอม
โอ๊ยผีตี
อ่ะเออแกจะโดนทุบ
ไอ้ตะโก้ไก่
ไอพี่แปนจะ
หลัง
ไล่
เอา
ฮะ
ไอ้ตะโก้ไก่ไล่
แต่ไม่ใช่นั่นยิงอะไม่ใช้ปืนยิงอะน้อง
หนูไม่มีปืนพี่หนูเอาเป็นตะบองมา
โอ้ยตะโก้ 3 3 1ไม่ถือว่าลุมตะโก้3
มาดิมาดิมาดิ
1ไม่ถือว่าลุมเฮ้ยเขาเอาปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่ตะโก้ปืน
มาดิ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 
เร็วยิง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 
ใหญ่
ปืนใหญ่ผมไม่มี
ยิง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 
ผมไม่ได้เอาปืนใหญ่มา
ยิงยิงเร็วยิงเร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
เอาตะบองมาทุบมันโดนไหมนะ
โอ้โหดูรถ
เออหนูเอาตะบองตัวเอาตะบอง
มันหา
โ
มา
ยากจริงอ่ะ
ห แบบเนี้ยยากมากๆเลยนะคะทุกคน
ใช่
ดูด้วยครับ Top Hunter คือฉันนะคะผม
โอ้ยแต่ศูนย์เลยนะพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เอาแล้วทำยังไงอ่ะมาหาไม่เจออ่ะ
ตะโกบุรีอ่ะตะโกบุรีมาก
อุ้ยตรงนี้มันมีแบบว่าไอ้นี่ด้วยอ่ะ
เออ
หุบเขาผีสิงอ่ะ
ยิงผมมีสามหมอ
โคตรน่ากลัวเลย
ใช่
ซื้อแล้วกัน
เฮ้ยฉันเป็นตัวนี้ดีกว่าโคตรน่ารักเลย
เดี๋ยวพี่เป็นหน่วยกองกำลังหน้าเองละกันนะทุกคนคือตามเนี่ย
ตอนเป็นเป็ดผมแหกปากเป็นเป็ดตั้งนานเลยอ่ะ
ได้ได้ได้พี่เป็นแนวหน้าเลยเดี๋ยวผมเป็นแนวยิงอ่ะ
พี่เป็นแนวหน้าพี่เป็นแนวหน้า
ตื้อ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 
โอ้โหโห
เฮ้ยเขามาแล้ว
แถวนี้มีผีที่ไหนปะวะ แถวนี้มีผีปะวะ
น่ากลัวจัง
หลับรอเลยได้ไหมครับเนี่ย
ใส่ไม่มีครับ
แนวหน้าเป็นแนวหน้า
หน่วยสแกนหน่วยสแกนหาด่วนหาด่วนหิวผี
เฮ้ยส่วนมากอาจจะชอบอยู่ชั้นสองกันไว้ทุกคน
รู้ได้ไงอ่ะ
หลับเลยดีกว่าไหมครับหลับดีกว่าครับ
เพราะว่าตายที่แล้วก็แอบอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยไม่มีคนอยู่ใกล้ฉันคนหนึ่ง
ผมมันทำของพวกเราเยอะมาก
เฮ้ย
มันต้องเจอฉันแน่เลย
เลย
แกฉันขึ้นไปช่วยไหมแต่ฉันแอบไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแฟนฉันไหวอยู่
ตกใจลูกตายที
ของเนี่ยเขามีหน่วยกำจัด
เฮ้ยเขายิงกันมั่วเลยอ่ะคุณยิงอะไรมั่วซั่วขนาดนั้นน่ะ
ไม่เขาจะทำให้ของแตก
กระสุนเยอะครับกระสุนเยอะครับกระสุนเยอะ
กระสุนเยอะกระสุนเยอะเปลี่ยนนิดนึงขอเปลี่ยนญาติเปลี่ยนนิดนึงนะ
ขอเปลี่ยนมาฮิวตัวเองก่อน
เดี๋ยวเขายิงแบบให้พังหมดเลยอ่ะคือมีอะไรเขาคือกะยิงให้พังหมดเลยอ่ะ รถทุกคันอ่ะ รถทุกคันอ่ะ
รถทุกคันอ่ะ
ฉันกับชา มองหน้ากัน
เฮ้ย
เป็นยูนิคอร์น
ว้าว้าว้า
ช่วยด้ว
ว้าว้าว้า
ยช่วยฉันด้วยค่ะ
โหแกเลือดแกน้อยมาก
เลือดน้อยดิฉันเป็นหนูน้อยตัวเล็ก
แกอดทนไว้นะ
อะไรพี่นะ
อ่ะ
แกแอบเนียนๆเลยแกแอบเนียนๆเลย เฮ้ยแกมีคน เจอแกมีคนเจอแก แกเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วย
ตื้อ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 
เอ้ยเป็นโต๊ะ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 
Help me
เป็นเก้าอี้เป็นนี่
ฉันโจกอยู่ทุกคนทุกคนหาที่แอบทุกคนหาที่แอบ
ปะปะปะลาล
แอบอยู่พี่แอบอยู่แอบอยู่แอบอยู่
ไปดูแล้วไปดูแล้วไปดูแล้ว
ฉันเป็นของใหญ่ฉันเป็นของใหญ่ต่อฉัน
ลาลาลา
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ผมแม่นจัด
ต่อเนื่องฉันต่อเนื่อง
ไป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 ตู
ตู้เกมตู้เกม้
เกมแล้วก็เป็นที่เ
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
ฉันจูโคตรนานนะ
ก้าอี้โจ
เดียวทีเดียว
ทุกคน
เก้าอี้โจ
ทีเดียวทีเดียว
ฉันจูโคตรนานเลย
เก้าอี้โจ เก้าอี้โจขังขยะแล้ว
แกเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วย้เดี๋ยวฉันช่วย
ขายแล ว เอ้ยเขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบน
ตายแล้วตายแล้ว อ้าวไม่ตายเหรอ
เอ้ยดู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 เทือดดูเทือดดูเทือดเลย
ไม่เป็นไรทุกคนถึงแม้ว่าเราจะเป็นผีที่ตายไปแล้วเราก็ยังมี ability ที่เราสามารถช่วยทุกคนได้อยู่เว้ยโชคดีมากเลยนะที่ฉันเป็นคน
เอ้ยตามพี่มาตามพี่มาตามพี่มา
ตายคนแรกอ่ะ
ของพี่เจอแหล่งของพี่เจอแหล่งแห่งวิญญาณ
ไม่เป็นไร เฮ้ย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 
โอ้ยกาดอะไรกาดอะไรขนาดนั้นเลยอ่ะ
ว้ายเขายิงกันแบบ
ขอ
เออ
กาดแบบ
ดูแป๊บ
พอเลือด
ขอดูแป๊บ
หิวจัดอ่ะหิวจัดอ่ะเขาเรียกว่าหิวจัด
ไม่ลดก็ยิงทียิงที
เออหิวเกินอ่ะ
อ่ะ
เอ้า
ไปแถวนี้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 
แถวนี้แถวนี้โคตรโคตร
ไปแล้วค่ะ
นี่หายไปแล้วพี่สัญญาณหายไปแล้ว
ไหนครับแถวไหนครับอยากรู้อ่ะ
ต้องทางนี้ต้องทางนี้
สัญญาณหายไปแล้ว
เฮ้ยกาดจัดเลยดูดิดูดิปืนอะไรอ่ะโคตรกาดอ่ะปืนโคตรกาดอ่ะ
ผมว่าข้างบน
เออปืนขี้โกงจัดอ่ะ
เขายิงกะไม่สนใจเลยแล้วคนอื่น
เทพทูหรือเปล่า
เขาส่องโทรศัพท์อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้ดูดิดูดิดูดิ
นี่ค่ะโดนเนาะ <laughs> โดนโดนจับของยิงใส่
หนึ่งนะ
เออ
แกฉันโคตรเก่งอ่ะ ฉันจับของเกวียงใส่พวกเขาอ่ะ
พี่ว่ามันอยู่ข้างบนเนี่ยแหละ
แล้วคือการของทุกชิ้นอ่ะคือทุกชิ้นต้องพังอ่ะทุกชิ้นต้อง
ฉันช่วยอยู่ฉันช่วยอยู่ฉันช่วยอยู่
คือจริงนะเว้ย
กระสุนเยอะนะครับกระสุนเยอะนะครับ
ทุกชิ้นต้องพังอ่ะ
เหมือนกับจัดสิ่งของอะกูอะ
โคตรโล่งเลยอ่ะ
ว่าไง
ไอ้แฟนหนี
อ๋อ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 แกบอยเขาเผาฉันบอยเขาเผาฉัน
จ๊ะว่าไงจ๊ะเก้าอี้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 
ไอ้แฟนโดดไอ้แฟนโดด
รู้ เยอะเหรอ
กลับไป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 
ไอ้แฟนพยายามโดดไอ้แฟนพยายามโดด
จดปืนใหญ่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 
เอ๊ะอ่ะ
โดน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 
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรน้องพี่ยังไม่ตายน้อง
ดูเลยดูเลยดู
เพื่อนโดน
พี่จิ๋วสู้พี่
เลย
ไม่เป็นไรไม่
จิ๋ว
หน่วยกำจัด
เป็นไร
ยังไงก็หาพี่ไม่
สิ่งของ
เขายิงมั่ว
เจอน้องพี่บอกเลย
เขาแรนดอมมาโดนอยู่ดีอะถ้าเกิดไม่ยิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แป๊บ
เฮ้ยผมเอาฮิวไปเอ้ยเดี๋ยวผมเอาชุบเอาชุบเอาชุบก่อน
เอาสิมาสิมาสิ
ใช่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 มาตื่นแล้วตื่น
ตื่นแล้วค่ะ
ผู้ฟื้นจาก
แล้ว
ตื่นแล้วเนาะ
ความตายอะฮะลุยทุกคนผีลุย
เจ็บเจ็บเจ็บจัดเจ็บจัดตายหนึ่ง
แก
โอ
ตายหนึ่งดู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 
้
ฉันเป็นตัวหลุดอะแก
ฉันช่วยแล้วฉันช่วยแล้วแป๊บนึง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 
เจ็บเจ็บเจ็บหมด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 ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้โหปืนเขาโคตรแรง
ตายตัวหนึ่งจะตายตัวหนึ่งจะตายตัวหนึ่ง
ตะโกตะปบ
วู้ฮู้
หยุมตะโกหยุมหนุมหยุม หยุมหัวแล้วก็หยุม
ฉันเอาฉันเอา
ไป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 เอาตัวใกล้ตัวใกล้ลุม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 
หัว
ผมน็อกผมน็อก
นี่
ตะโก้ขวัญไม่โดนเลยเอาตรงๆเลยนะ
ได้อยู่พลัง
เฮ้ยโดนใครบอกไม่โดนผมแค่หลอกเฮ้ยไอ้เหี้ยติดของ
ที่มองอยู่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เออ
ไอ้โก้เหลือแค่ตัวเดียว
เฮ้ยตะโก้เหลือ
คนเดียวแล้ว
ไอ้โก้
คนเดียวตะโก้เหลือคนเดียวลุมลุมลุมไปลุม
คนเดียวแล้วคนเดียวแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อยเก็บไปสองแล้วเอาหน่อยน้อง
ไอ้โก้เอาไอ้โก้เอาเขาเปลี่ยน
อะไร
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวแล้วเหลือ
ปืน
อะไร
คนเดียวแล้วอุ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เร็วเร็วเร็ว
อะไร
หนึ่ง
อะไร
หนึ่งหนึ่ง
อะไร
สิ่งของน้องสิ่งของไว้ก่อนน้อง
คนหนึ่งใช้ปืนคนหนึ่งใช้หมัด
ว้าว อ้าว
ไอ้โก้แล้วไอ้โก้
เฮ้ยยังไม่โดน ไม่โดน
ตะโก้ควันตะโก้
โอ้โห
มัน
หยุม
ไม่เอา
ไม่โดน
หยุมหัว
น้อง
มันไม่โดนเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ปืนแม่งยิงฉายอ่ะ
โอ้ยตก
โอ้
ใน
โห
แรงจังวะ
ที่สุดลานี้เราก็เป็นฝ่ายชนะครับผมผี
ปืนดิ
เย
โคตรเท่
้
อะกอดอกโชว์ด้วย
แต่ถ้าเมื่อกี้เราทำได้นี่คือเราล้างประวัติศาสตร์เลยนะ
จริงไม่จริงไม่จริงน้องไม่จริง
สุดยอดก็เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการเล่น Midnight Ghost Hunt ของเราในครั้งนี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเรามาเจอกันใหม่นะคะถ้าใครอยากให้เล่นแบบไหนในเกมนี้อีกคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับครั้งนี้พวกเราไม่ว่าจะเป็นแจนแล้วก็พี่พฤษภาไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ